คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ย ก่อนหน้านี้ผมได้ทำวิดีโอสรุปจักรวาลเนื้อเรื่อง rockman X อย่างละเอียด แล้วผมดันไปเจอคอมเมนต์หนึ่ง ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ คือเพื่อนที่มาคอมเมนต์น่ะไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่ว่ามันจี้ใจดำแฟน Rockman อย่างผมไง พอเห็นคอมเมนต์เนี้ย ผมจึงเกิดความสงสัยว่าทำไม Capcom ถึงไม่สร้าง Rockman X เก้า มาให้พวกเราเล่นกันสักที คือปีเนี้ย Rockman x8 มันก็ครบรอบ ยี่สิบ ปีพอดีเลยไง เอาจริงๆนะครับ ถ้าผมมีลูกนี่ลูกผมบวชเป็นเจ้าคณะตำบลได้แล้วนะเนี่ย เพราะงั้นวันนี้เรามาหาคำตอบกันดีกว่าครับ ว่าทำไม Capcom ถึงเอาซีรีส์ Rockman X ของพวกเราไปดองในไหนานถึง ยี่สิบ ปีได้กันละเนี่ย แต่ก่อนจะไปรับชมกัน ผมก็ขอฝากเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ Grooming เอาไว้ด้วยนะครับ ผมใช้มาเกือบจะปีแล้ว รู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายจริงครับ นอกจากนี้ผมยังเอามาใช้โกนหนวดด้วย บอกเลยว่าสะดวกสุดๆ ไม่บาด ไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่เป็นตอ เพราะว่าเขามีนวัตกรรม SafeTech แล้วตอนนี้พี่ไข่เขายังมีผลิตภัณฑ์ล้างน้องชายอย่าง KAÏ Cleanser ที่จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ลดต้นตอการเกิดกลิ่น น้องชายไม่เหม็นอับ ตอนนี้มีสองกลิ่นให้เลือกคือ Relaxing Warm หอมเปลือกไม้นุ่มละมุน เหมาะสำหรับหนุ่มสุขุม และ Refreshing Cool หอมเย็นแนวสปอร์ต เหมาะสำหรับผู้ชาย cool ๆซึ่งผมก็ใช้กลิ่นนี้อยู่แหละครับ ใช้แล้วเย็นสบายแต่ว่าไม่แสบนะ ใช้ได้ทุกวันไม่ระคายเคืองต่อผิว เพราะเขาผ่านการทดสอบและได้รับการรับรองจากแพทย์ผิวหนังเฉพาะทาง พิเศษวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ พี่ไข่ Grooming ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น และ KAÏ Cleanser ลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ระวังของปลอมด้วยนะครับ พี่ไข่เขาไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะ ของแท้ต้องสั่งผ่านลิงก์ใต้คลิปเท่านั้น ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ Rockman Corner ที่ช่วยไขข้อสงสัยให้ผมด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นน่ะมันมาจากการที่ว่า Rockman x7 ที่วางจำหน่ายในญี่ปุ่นเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสาม มันทำยอดขายได้ต่ำกว่าที่ Capcom นั้นคาดการเอาไว้แบบสุดๆ จนทำให้ Capcom ต้องระบุในเอกสารครับ ว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ผลประกอบการทางการเงินลดลงอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านั้น แต่สถานการณ์มันก็เริ่มดีขึ้น หลังจากที่ Rockman x7 ของเรานะครับ ได้ไปเปิดตัวในอเมริกาในเดือนตุลาคมปี สองพันสาม ข้อมูลเนี้ยมาจากปากของอดีตพนักงานแคปคอมสาขาอเมริกา ผู้ที่ไม่ประสงค์จะออกนามท่านหนึ่ง จึงได้ให้ข้อมูลไว้กับเว็บไซต์ Rockman Corner เอาไว้ว่า ในตอนนั้นส่วนใหญ่ Rockman จะทำยอดขายได้ดีที่สุดในญี่ปุ่น แต่การที่ภาค เอ็กซ์ เจ็ด กลับทำยอดขายได้ดีกว่าในอเมริกา จึงเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจมาก เรื่องนี้สร้างความประทับใจให้กับสำนักงานใหญ่เป็นอย่างมาก ซึ่งสำนักงานใหญ่ที่ว่ามันก็คือ Capcom Japan หรือว่า Capcom สาขาญี่ปุ่นนั่นเองครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ คุณเคจิ อินาฟุเนะหรือว่า Enough King ที่เรารู้จักกันดี หัวเรือใหญ่ของซีรีส์ Rockman กลับกล่าวออกมาว่า Rockman แบบดั้งเดิมนั้นยังคงได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ผู้เล่นที่ใช้ภาษาอังกฤษ โดยข้อมูลจะแสดงให้เราเห็นว่า ในขณะที่ผู้เล่นชาวญี่ปุ่นสนใจเกมสำหรับเครื่องพกพาอย่างภาค Battle Network มากกว่า แต่แฟนๆฝั่งอเมริกานั้นกลับให้ความสนใจกับภาค เอ็กซ์ เจ็ด มากกว่า และจริงจังกว่าครับ ดังนั้นน่ะการพัฒนา Rockman x8 จึงมุ่งเป้าไปที่แฟนๆชาวอเมริกันมากกว่าแฟนๆชาวญี่ปุ่น อดีตพนักงานแคปคอมยังได้อธิบายต่อไปอีกว่า Rockman x8 ได้รับการพัฒนาโดยคำนึงถึงแฟนๆชาวอเมริกาเป็นหลัก บริษัทนั้นคาดการยอดขายและการออกแบบของเกมโดยมุ่งเน้นไปที่การนำคำวิจารณ์ครับของภาค เอ็กซ์ เจ็ด มาปรับปรุง โดยทีมงานนั้นได้ตรวจสอบรีวิวทั้งหมดและกระทู้ของแฟนๆ เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจจุดอ่อนและก็จุดแข็ง แล้วนำข้อมูลเหล่านั้นส่งกลับไปที่สำนักงานใหญ่ที่ญี่ปุ่น โดยผู้ที่ได้รับหน้าที่ให้รับผิดชอบโปรเจกต์นี้ก็คือ Capcom Production Studio หนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นสตูดิโอใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่านี่ก็ไม่ใช่สตูดิโอหลักที่ทำ Rockman หรอกนะ เพราะว่าหลักๆ สตูดิโอหนึ่งนั้นจะทำพวก Devil May Cry Monster Hunter Frontier G และ Resident Evil Outbreak เป็นต้น ซึ่งเอาจริงๆนะ Capcom เองก็มีหลายสตูดิโอครับ โดยแต่ละสตูดิโอก็จะมีการแชร์ Asset หรือว่าความรู้นั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว การที่งานถูกโยนไปที่สตูดิโออื่นในเครือ ก็เป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วๆไปนั่นเอง แต่ที่น่าสนใจจริงๆเลยก็คือ Capcom Production Studio หนึ่ง นั้นเลือกใช้วิธีการกลับคืนสู่รากเหง้า โดยปรับปรุงสิ่งที่ได้รับความนิยมครับ และถูกใจแฟนๆในขณะที่ก็แก้ไขข้อผิดพลาดในอดีตที่แฟนๆต่างก็บ่นกันในภาค เอ็กซ์ เจ็ด โดยทีมงานมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ได้ผลตอบรับที่ดีในอดีตครับ อย่างเช่น การที่เราสามารถเลือกเล่นตัวละครได้หลากหลาย ความสามารถของ Axel ที่ได้เพิ่มเติมขึ้น และที่สำคัญเลยก็คือ ปรับให้ไอ้เจ้า X ของเรามันไม่อินดี้เว้ย ที่เอาแต่อยู่ฐานบัญชาการ แล้วก็เอาแต่พลาดเรื่องสันติภาพ แล้วก็ออกมาช่วยเพื่อนๆ สู้ในแบบที่เราเคยเป็น และที่สำคัญคือ X แม่งปากแจ๋วขึ้นเป็นกองเลยแถมทีมงานนะครับยังยกเลิกการใช้มุมกล้องแบบ สาม ดี ในแบบที่ เอ็กซ์ เจ็ด นั้นเคยทำและทำออกมาได้น่าปวดหัวเอามากๆ และที่สำคัญเลยนะครับ ในภาค เอ็กซ์ แปด นี้ ทีมงานยังลงทุนกับการพากย์เสียงคุณภาพสูงอีกด้วยทำเอาผู้เล่นชาวอเมริกันกังวลอย่างมาก เพราะภาคก่อนๆมันแปลเป็นภาษาอังกฤษออกมาได้งงเสียเหลือเกิน ตัวอย่างก็อย่างเช่นภาค เอ็กซ์ หก อะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าการแปลมันระยำตำบอนแค่ไหน โดย Capcom นั้นตัดสินใจเปิดตัว Rockman X8 ครั้งแรกในอเมริกาเหนือเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี สองพันสี่ ก่อนที่จะมาเปิดตัวที่ญี่ปุ่นและยุโรปในปีถัดมา เพราะทีมงานอยากรู้ว่าความสำเร็จของ เอ็กซ์ เจ็ด ในอเมริกาจะส่งผลต่อ เอ็กซ์ แปด ที่เป็นภาคใหม่นี้ด้วยหรือไม่ และแน่นอนครับ ทีมงานก็คิดถูกครับ Rockman X8 สามารถทำยอดขายในอเมริกาไปได้หลายแสนชุดเลย ซึ่งมากกว่ายอดขายในญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง และถึงมันจะไม่ใช่เกมที่ขายดีมากนัก แต่ว่ายอดขายก็เป็นไปตามที่ Capcom นั้นคาดหวังเอาไว้และเมื่อปี สองพันห้า ได้เริ่มต้นขึ้นครับ Capcom อเมริกาก็กำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมตัวเปิดเกมต่างๆ เช่น Mega Man X Collection Mega Man Battle Network ไฟว์ และ Mega Man Zero สี่ นั่นเองครับ แต่ว่ามันดันไม่มีวี่แววของภาค เอ็กซ์ เก้า จากฝั่งญี่ปุ่นเลย ทาง Capcom อเมริกาจึงถือโอกาสนี้ริเริ่มดำเนินการเอง โดยแหล่งข่าวระบุว่า Capcom กำลังมองหาฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ และวางแผนสำหรับยุคถัดไปแล้ว เครื่องเกมคอนโซลใหม่ยังอีกไกล และแผนสำหรับ พี เอส พี นั้นก็เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการลงทุนในเกมขนาดเล็กก่อน เพื่อที่จะอุดช่องว่างนั้น ในขณะที่ยังคงสนับสนุนฐานผู้ใช้เครื่อง PlayStation สอง ต่อไป ตอนนั้นน่ะนะ ทีมงานคิดกันว่า เฮ้ย มาลองเสนอเกม Rockman เพิ่มเติมกันดีกว่า ซึ่งทีมงานเขาก็พูดจริงทำจริงนะครับ เพราะว่าทาง Capcom อเมริกาได้เสนอโครงการ Rockman X เก้า อย่างเป็นทางการต่อทาง Capcom ญี่ปุ่นครับ โดยที่พวกเขาได้ใช้ยอดของ เอ็กซ์ แปด ในอเมริกาเป็นฐานข้อมูลสนับสนุนในการทำภาคต่อ หลังจากที่หารือกันไปมาครับ เอ็กซ์ เก้า ก็ได้เข้าสู่ช่วง Pre-Production เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้ทีมเก่าอย่าง Capcom Production Studio หนึ่ง มาเป็นผู้ดูแลอีกเช่นเคย และมีแผนว่าจะลงบนเครื่อง PlayStation สอง แต่ว่าแหล่งข่าวก็ได้กล่าวเพิ่มเติมเอาไว้ว่าเท่าที่ผมทราบนะครับ โครงการนี้มีโปรดิวเซอร์และศิลปินผู้ออกแบบงานศิลป์ แต่ว่าไม่มีโปรแกรมเมอร์ เท่าที่ผมทราบตอนนั้นก็คือ มันเป็นช่วงเริ่มตั้งไข่ และเท่าที่ผมเข้าใจ แนวคิดของโปรเจกต์นี้ก็คือการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของ เอ็กซ์ แปด เพื่อสร้างอะไรบางอย่างได้อย่างรวดเร็ว ภายใต้งบประมาณที่จำกัด แหมพี่จะบอกว่าพี่จะใช้ asset เดิมว่างั้นเถอะนะ อยากจะต่อยอดว่างั้นเถอะ หรือจะพูดให้ถูกก็คือว่าอยากจะประหยัดงบ มีภาคไหนบ้างครับพี่ที่พี่ไม่เอา asset เดิมมาใช้ ผมเลยอยากจะแหมถึงดาวอังคารจริงๆเลย และใช่ครับ นี่ไม่ใช่ข้อมูลที่ผมเอามาเล่ามั่วๆให้เพื่อนๆฟังนะครับ เพราะว่ามันดันมีตัวอย่างแคตตาล็อกจากปี สองพันห้า ที่เป็นบันทึกการพัฒนาของ เอ็กซ์ เก้า อยู่ด้วย ก็ตามภาพเลยครับ เป็นที่น่าเสียดายจริงๆนะครับที่กระบวนการผลิต เอ็กซ์ เก้า นั้นสั้นเอามากๆเลยเพราะ Capcom เปลี่ยนแปลงลำดับความสำคัญไปก่อนที่เอกสารการออกแบบตัวเกมฉบับสมบูรณ์จะแล้วเสร็จฝ่ายบริหารและ อาร์ แอนด์ ดี ตัดสินใจลดการสนับสนุนของเครื่อง PlayStation สอง ลงและหันไปให้ความสำคัญกับเครื่อง พี เอส พี ที่เป็นเครื่องพกพาใหม่ของ Sony เพื่อ port เกมเก่าๆไปลงและสร้างเกมต้นฉบับแทนแหล่งข่าวนั้นยังกล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่าประมาณช่วงฤดูใบไม้ผลิเราได้ยินมาว่าการ Pre-Production ถูกยุติลงมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการนำเกมมาลงสำหรับ พี เอส พี แต่ว่ามันก็เกิดความกังวลขึ้นเพราะว่าฐานผู้ใช้งานของ พี เอส พี ในเวลานั้นน่ะมันน้อยกว่า PlayStation สอง อยู่มากโขเลยและเราก็ไม่สามารถพึ่งพาสมมุติฐานที่ว่ากลุ่มผู้เล่น เอ็กซ์ เจ็ด และ เอ็กซ์ แปด จะยอมลงทุนในระบบใหม่ทั้งหมดได้ดังนั้นฐานข้อมูลที่เป็นตัวชี้วัดในการผลักดันเกมเข้าสู่ช่วง Pre-Production ในตอนแรกอ่ะมันไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปแล้วนะทำให้เดือนสิงหาคม Capcom อเมริกาครับจึงหันไปขอความช่วยเหลือจากแฟนๆในการสนับสนุน เอ็กซ์ เก้า แทนพวกเขานั้นติดต่อ The Mega Man Network เพื่อสอบถามความสนใจโดยตั้งกล่องจดหมายเฉพาะเพื่อให้แฟนๆสามารถส่งความคิดเห็นเกี่ยวกับทั้ง เอ็กซ์ เก้า และภาคต่อไปของ Command Mission ได้แม้ว่าโปรเจกต์หลังจะไม่มีความคืบหน้าใดๆเลยก็ตามช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆเลยนะครับเนี่ยแหล่งข่าวนั้นอธิบายเสริมว่า Mega Man X Collection เป็นความพยายามแรกของเราในการเชื่อมโยงกับกลุ่มแฟนคลับเพื่อทำความเข้าใจว่าแฟนๆต้องการอะไรจากซีรีส์นี้มันเป็นความร่วมมือที่เราหวังว่าจะสามารถสานต่อไปได้และถ้ามีความสนใจอย่างมากเพียงพอบางทีเราก็อาจจะผลักดัน เอ็กซ์ เก้า ให้ลง พี เอส พี ได้แต่เพื่อนๆครับในขณะที่ Capcom อเมริกากำลังรวบรวมความคิดเห็นจากแฟนๆเพื่อส่งไปที่ญี่ปุ่นนั้นมันก็เหมือนมีฟ้าผ่าตอนกลางวันแสกๆเพราะว่าจู่ๆก็มีข่าวสุดช็อกออกมาว่าโปรเจกต์ Rockman เอ็กซ์ เก้า ถูกยกเลิกอย่างถาวรเพื่อที่จะไปเตรียมสร้างเกมรีเมคอย่าง Mega Man Maverick Hunter X ที่เรารู้จักกันดีใช่แล้วครับเราเกือบจะมี เอ็กซ์ เก้า แต่ว่ามันดันมีไอ้ภาครีเมคนี่แหละครับมาขัดขาเอาเสียก่อนแหล่งข่าวยังกล่าวต่อไปอีกว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจนักมันเป็นการตัดสินใจที่มีขึ้นก่อนหน้านี้ในปีนั้นและมันก็ไม่ชัดเจนสำหรับเราทั้งสองฝ่ายจนกระทั่งมันสายไปมีความไม่ลงรอยกันระหว่าง Capcom Japan และ Capcom อเมริกาซึ่งก็เป็นแบบนั้นแหละครับในบางครั้งก็เป็นธรรมชาติของการทำงานในท้ายที่สุดแล้วข้อสรุปที่ได้ก็คือภาคต่ออย่าง Rockman เอ็กซ์ เก้า จะไม่ทำยอดขายได้ดีบน พี เอส พี ซึ่งเป็นฮาร์ดแวร์เดียวที่สามารถรองรับขอบเขตของเกมได้ในเวลานั้น จากมุมมองทางเทคนิคเครื่อง สาม ดี เอส ไม่ใช่ตัวเลือก และมันก็ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นสิ่งสำคัญหลักในเวลานั้นอีกต่างหาก การที่ทีมงานฝั่งญี่ปุ่นตัดสินใจเปลี่ยนไปทำเกมรีเมคอย่าง Maverick Hunter X แทน เอ็กซ์ เก้า ถูกอธิบายว่าจำเป็นเพื่อการรักษาแบรนด์ X และ Rockman ให้คงอยู่ต่อไป แหล่งข่าวกล่าวเพิ่มเติมอีกครับว่า อินาฟุเนะและทีมงานของเขาตัดสินใจกลับไปเริ่มต้นใหม่ด้วยการสร้างเกมรีเมคโดยหวังว่าจะ reboot ซีรีส์นี้เป็นการเดิมพันที่ปลอดภัยและเป็นไปได้มากกว่า และบอกตามตรงเลยว่าเมื่อพิจารณาว่าสถานการณ์ยอดขายแย่ลงเพียงใด นับตั้งแต่ยุครุ่งเรืองของ Rockman X ในญี่ปุ่น ผมคิดว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เป็นการเริ่มต้นใหม่ แถมยังมีโอกาสลุ้นที่จะดึงผู้เล่นใหม่ๆด้วย ในการสัมภาษณ์ของ GameSpy เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้า ครับ ไม่นานหลังจากที่ Maverick Hunter X ได้วางจำหน่าย คุณอินาฟุเนะได้ให้สัมภาษณ์อย่างเปิดเผย เกี่ยวกับการตัดสินใจพัฒนา Maverick Hunter X แทน เอ็กซ์ เก้า เอาไว้ว่า เกี่ยวกับ Mega Man Maverick Hunter X อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ทำเกมรีเมค Mega Man X ครับ คุณอินาฟุเนะกล่าวว่า ซีรีส์ X เราทำมาถึง เอ็กซ์ แปด แล้ว และเกิดคำถามขึ้นว่าเราควรสร้าง เอ็กซ์ เก้า หรือไม่นะ ในช่วงที่เรากำลังพูดคุยถึงเรื่องนี้นะครับ พี เอส พี ก็ได้กำลังเปิดตัวพอดีพอดีเลย และเราคิดว่ามันเป็นฮาร์ดแวร์ที่ดีมากเลย ดังนั้นเราจึงตัดสินใจว่าแทนที่เราจะไปสู่เส้นทางของ เอ็กซ์ เก้า ให้เรากลับไปสู่รากเหง้าของซีรีส์กันดีกว่า และค้นพบสิ่งที่ทำให้ซีรีส์ X เป็นเกมคลาสสิกอีกครั้งที่ดีกว่า เรารู้สึกว่าวิธีที่ดีที่สุดในการทำเช่นนั้น ก็คือการสร้าง Remake X อีกครั้งหนึ่ง หาก Remake นี้ได้รับความนิยมอย่างมาก การ Remake เอ็กซ์ สอง หรือ เอ็กซ์ สาม นั้นก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันครับ การกลับไปสำรวจ Mega Man Classic นี้เป็นวิธีการที่นักออกแบบจะจดจำและนำแนวคิดการออกแบบเกมเก่าๆ มาใช้เพื่อสร้าง Mega Man เอ็กซ์ เก้า และ Mega Man เก้า ที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากหรือไม่ คุณอินาฟุเนะได้ตอบว่าเมื่อเกม Mega Man ออกมามากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาก็เริ่มสูญเสียสิ่งที่ทำให้ Mega Man ยอดเยี่ยมไป ผมเองก็มีส่วนร่วมในซีรีส์ X จนถึง เอ็กซ์ สี่ ก็เท่านั้น หลังจากนั้นคนอื่นๆก็เข้ามาดูแลซีรีส์ การสร้างรีเมคเหล่านี้และแสดงให้เห็นว่าอะไรที่ทำให้เกมต้นฉบับสนุกมาก จะช่วยให้นักออกแบบเรียนรู้มากมาย เกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้ร็อกแมนมันเจ๋งมาก สิ่งที่ทำให้เขามีชีวิตชีวา ถ้าใจพูดแบบนั้น พวกเขาสามารถใช้ความรู้นั้นกับ เอ็กซ์ เก้า หรืออาจจะเป็นภาคเก้าก็ได้นะ ระหว่าง Remake X นี้และ Remake Mega Man ต้นฉบับ และการวางจำหน่าย Mega Man Legends ทั้งสองภาคสำหรับ พี เอส พี ในญี่ปุ่นเร็วๆนี้ คุณอินาฟุเนะกังวลบ้างไหมครับ ว่าผู้คนจะคิดว่า พี เอส พี กำลังกลายเป็นเพียงแค่สถานที่สำหรับ port หรือการนำเกม Mega Man เก่าๆมาทำใหม่ คุณอินาฟุเนะก็ได้คำตอบไปว่า รีเมคเหล่านี้ตั้งใจที่จะเป็นสัญลักษณ์ของการที่ผมพยายามมอบให้กับผู้บริโภค รวมถึงมอบให้กับนักออกแบบในแผนกวิจัยและพัฒนาของ Capcom เข้าใจว่า Rockman คืออะไร ดังนั้นการกลับไปสู่รากเหง้าของซีรีส์ผู้คนจะเล่นและคิดว่า เดี๋ยวนะ นี่มันสนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลย จากนั้นบางทีมันอาจจะพิสูจน์ได้ว่าการสร้างภาค Rockman X เก้า หรือว่า Rockman เก้า นั้นสมเหตุสมผล หากเกมใหม่เหล่านี้ไม่ได้รับการสนับสนุน ผมไม่ชอบแนวคิดนี้เลย แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะสร้างภาคต่อเหล่านี้ แน่นอนครับว่าอุตสาหกรรมเกมนั้นมันขับเคลื่อนโดยเงิน ไม่ใช่ว่าผมสร้างเกมเหล่านี้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวของผมเอง เราต้องการกำไร หากเราทำกำไรและพิสูจน์ได้ว่า Rockman ยังคงได้รับความนิยม ก็ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการสานต่อซีรีส์ไปสู่ เอ็กซ์ เก้า และภาค เก้า หรือบางทีถ้ามันขายดีมากในอเมริกาแล้วล่ะก็ น่าเสียดายครับเพื่อนๆ ที่ Maverick Hunter X และ Rockman Power Up ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังของ Capcom ด้วยเหตุนี้แผนการสร้างรีเมคหรือภาคต่อนั้นจึงถูกระงับไป จนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ แม่งเป็นเรื่องที่โคตรน่าเศร้าเลยครับผม และแหล่งข่าวได้ปิดท้ายเอาไว้ว่า Rockman เป็น ไอ พี ที่ท้าทายที่สุดของ Capcom มาโดยตลอด และผมจินตนาการว่ามันยังคงเป็นเช่นนั้น โดยพื้นฐานแล้วมันคือเกมชุด ไอ พี ขนาดเล็กที่ตอบสนองแฟนๆที่คล้ายกันแต่แตกต่างกัน การดึงดูดแฟนๆที่ชอบเกมแนวคลาสสิก side-scrolling มากกว่าคงจะดี แต่แฟนๆสามารถช่วยกันขับเคลื่อนแฟรนไชส์ได้เพียงเท่านั้น ดังนั้นในส่วนของความคิดเห็นของคุณอินาฟูเนะก็ใช่เลยครับ นั่นน่ะสรุปเรื่องทั้งหมดได้ดีที่สุดแล้วแม้ว่าแหล่งข่าวผู้ไม่ระบุตัวตนจะไม่ได้ทำงานกับแคปคอมมาหลายปีแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่พวกเขาก็ยังคงแสดงความเห็นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ เอ็กซ์ เก้า จะกลายเป็นความจริงในอีกสองทศวรรษต่อมา ความจริงที่เรากำลังพูดถึงเรื่องนี้ในวันนี้พิสูจน์ได้เห็นว่ายังคงมีความต้องการภาคต่อนี้อยู่ ผมแน่ใจว่าความหวังสำหรับ เอ็กซ์ เก้า ไม่ได้มาจากแฟนๆรุ่นเก่าเท่านั้นนะ แต่มาจากแฟนๆรุ่นใหม่ด้วย บางทีอาจจะเป็นเด็กๆที่ยังไม่เกิดในช่วงของ เอ็กซ์ แปด ด้วยซ้ำ แต่สิ่งสำคัญก็คือการรักษาความต้องการนั้นให้คงอยู่ หากมีความต้องการมันก็ยังมีโอกาสเสมอ แต่ก็นั่นแหละครับ หากไม่มีความต้องการ มันก็จะไม่มีอะไรเลย จงพูดคุยกันต่อไป สร้างสรรค์ต่อไป แนะนำให้ผู้คนของคุณได้รู้จักกับ Rockman นั่นคือทั้งหมดที่คุณจะทำเพื่อซีรีส์นี้ได้ และนี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับวิดีโอนี้แหละครับเพื่อนๆ คิดว่ายังไงครับสำหรับความหวังของ เอ็กซ์ เก้า หรืออย่างน้อยคลาสสิกภาค สิบสอง มึงมาเถอะ อย่างที่อดีตพนักงานนั้นพูดเลยครับว่าความจริงอ่ะมันได้พิสูจน์แล้วว่าความต้องการของแฟนๆ มันไม่เคยหายไปไหน แต่แฟนๆ อย่างเราอะทำได้เพียงแค่รอ รอยังมีความหวังและโอบกอดความฝันเอาไว้โดยที่ไม่เหนื่อยเอาเสียก่อน คือถ้า Capcom มันทำ Onimusha Way of the Sword ได้ ผมว่ายังไงซีรีส์ Rockman ของเรามันก็ต้องมีหวังบ้างละวะ คือที่ผมจะสื่อครับก็คือว่าซีรีส์ Onimusha มันทำยอดขายรวมได้แค่ แปดจุดเจ็ด ล้านชุดเองนะเว้ย ในขณะที่ Rockman ของพวกเราอะทำยอดขายได้ทั้ง สี่สิบสาม ล้านชุดเลยนะเว้ย ห่างกันไม่กี่เท่าตัว แม้ว่ามันจะมีมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ภาคก็ตามทีเถอะ แถมปีหน้านะครับ Capcom ยังปล่อย อาร์ อี เก้า ออกมาอีกด้วย แล้ว Rockman เอ็กซ์ เก้า ของเราอะมันจะไม่มีความหวังเลยหรอวะ ไอ้ที่น่าสิ้นหวังอย่าง Devil May Cry ที่ผู้กำกับแม่งลาออกไปแล้วอะยังมีผลงานใน Netflix เลย หรือไม่ก็ collab กับเกมอื่นๆให้เราเห็นตั้งมากมาย ดังนั้นมาครับแฟนๆ Rockman เรามารอกันอย่างมีความหวังกันดีกว่า สุดท้ายผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกครอบครัวเราใบผักชี และทุกการ donate Tips Me Super Thanks และการแจกกล่องสมาชิกด้วยนะครับ และหากชื่นชอบผลงานของพวกเราและอยากให้พวกเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Rockman ต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้พวกเรา Lucky Republic ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดีจงสถิตกับเพื่อนๆทุกท่าน May the Lucky be with you สวัสดีครับ